สวัสดีค่ะ Gan personal care นะคะ วันนี้เราจะมาทำผมลูกค้าสีทูโทน สีบลอนด์ประกายเขียวนะคะ แล้วช่อด้านในเป็นสีชมพู ก่อนอื่นลูกค้ามีสีผมเกิดใหม่ เป็นสีค่อนข้างเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้ม ก่อนอื่นเราก็ต้อง เคลียร์สีผม โดยการใช้ผงฟอกและไฮโดรเจน 3% แต่อย่าลืมใส่ตัวเชื่อมแกนแล้วก็เซรั่มบำรุงเส้นผม คนลงไปในถ้วย ผงฟอก แต่อย่าลืมว่าเราอย่าใช้ ไฮโดรเจนสูงนะคะ ใช้แค่ 3% ก็สามารถทำให้เราปรับระดับพื้นผม ให้อยู่ในระดับขึ้นมาในระดับ 7 หรือ 8 เพราะว่าสีโทนประกายเขียว เราแค่ปรับพื้นให้อยู่ในระดับ 7 หรือ 8 ก็สามารถใส่สีเขียว สีชมพูได้ชัดเจนเห็นได้ชัดเจนแล้วนะคะ ก่อนอื่น เราก็ ใช้ผงฟอกที่เราผสมไว้ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ป้ายลงที่โคนผม เฉพาะผมที่เกิดใหม่ ให้ทั่วทั้งศีรษะ โดยการที่เราไม่ต้องจับช่อผมให้หนาเกินไปหรือบางเกินไป จับแค่พอดีพอดีก็พอนะคะ เพราะว่า เราแค่จุดประสงค์เราคือ แค่เพื่อที่จะปรับพื้นผม ให้ขึ้นมาระดับ 7 หรือ 8 และเห็นสีแฟชั่นได้อย่างชัดเจน แต่ในขณะที่เรา เคลียร์สีผมนะ เราก็ต้องคอยเช็ค ทุก 15 นาทีว่า ได้สีผมในระดับที่เราต้องการหรือยัง ในระหว่างทำงานเราก็ควรจะ เช็คทุกๆ 15 นาทีนะคะ ถ้าได้สีที่เราต้องการแล้ว เราก็ เปิดฟอยล์โฟมออก เอาออกแล้วก็มาเก็บงานทีละช่อนะคะ เคลียร์สี เกลี่ยสี จากช่วงบนที่เราลงไว้ เกลี่ยให้มา balance กับ ตรงปลายผมนะคะ ที่เราไม่ได้ฟอก เพราะปลายผมลูกค้าเป็นสีเป็นพื้นผมระดับ 7 ระดับ 8 อยู่แล้ว เราก็แค่เกลี่ยสี จากที่เราฟอกไว้ให้มา balance กัน เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำของสีจนมากเกินไป ในขณะทำงานเราก็ควรจะมีสเปรย์ ที่ผสมน้ำยาเชื่อมแกนนะคะ แล้วก็เซรั่ม บำรุงเส้นผม อันนี้เป็นสีที่เราล้างเสร็จแล้วใส่สีแฟชั่นเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้สีแบบนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ